Hunter Alpha เป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ทางบริษัท Umbrella Corporation ที่เป็นโปรเจกต์แรก ๆ ที่เกิดขึ้นในการนำเอา DNA ของมนุษย์ มาผสมกับสัตว์เลื้อยคลาน และก็ผสมกับเชื้อ T-ไวรัสเข้าไปทำให้เกิดเป็นอาวุธชีวภาพรหัส MA121 Alpha ที่ได้มีการวิจัยและพัฒนาในแลบใต้ดินของบริษัท Umbrella ในเมือง Raccoon City ต้นตอของการสร้างเจ้าตัว Hunter นี้คือมีการตั้งโปรเจกต์ในช่วงปี 1981 นะครับ ในห้องพัฒนาอาวุธ ใต้ดินของคฤหาสน์สเปนเซอร์ที่หุบเขาอาร์คเล่ในเกม Resident Evil ภาคที่ 1 นั่นเอง ในการพัฒนาเอา 10%ของเชื้อ DNA ของมนุษย์นำไปใส่ในร่างกายของสัตว์เลื้อยคลาน เป้าหมายก็คือต้องการให้ DNA มนุษย์กับ DNA ของสัตว์เลื้อยคลานสามารถรอดจากการติดเชื้อไวรัสได้ อย่างที่เขาไม่เคยทำกันมาก่อน แต่เมื่อฉีด T ไวรัสเข้าไปจะทำให้สัตว์ทั่วไปนั้นมีการเสียสติและไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ทางดรวิลเลียมเบอร์กินนั้นต้องการให้ Hunter Project นั้นสามารถแก้ปัญหาควบคุมสัตว์ที่ติดเชื้อ T ไวรัสเข้าไปได้ โดยต้นแบบของโครงการ Hunter นั้นเกิดจากการที่เอาคนที่ติดเชื้อ Embryo ในระยะเวลา 3 สัปดาห์นั้นมาปฏิสมพันธ์กับไวรัสต้นแบบที่มีชื่อว่า B strain หรือว่า Beta 2 ที่มีการเอาไปติดเชื้อในเซเบรัสหรือว่าเจ้าหมาในเกมภาคที่ 1 นั่นเอง มาผสมกับยีนสัตว์เลื้อยคลาน ยีนของทั้ง 2 อันที่ผสมกับร่างกายของมนุษย์นั้นส่วนใหญ่จะมักเหมาะสมในเพศหญิง จึงทำให้สามารถนำไปโคลนและก็สร้างสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ได้มากกว่าเดิม ซึ่งการพัฒนาของฮันเตอร์นั้นใช้เวลาประมาณ 1 ปีด้วยกัน โดยการเปิดฮอร์โมน แล้วก็มีการพัฒนาซ้ำทำให้ร่างกายมันเจริญเติบโตกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานสุดน่ากลัวขึ้นมา ซึ่งมันก็จะมีความฉลาดในตัวของมัน ฮันเตอร์นั้นได้แสดงความฉลาดเท่ากับลิงอุรังอุตัง และก็สามารถจดจำคำสั่งได้ประมาณ 10 คำสั่ง ลักษณะของมันนั้นมีผิวหนังที่แข็งกระด้าง เกราะที่สามารถคุ้มกันตัวเองได้ รวมไปถึงร่างกายที่แข็งแรงของมันก็สามารถสังหารเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ประสบความสำเร็จที่สุด และสามารถสร้างร่างโคลนที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน โดยมันนั้นได้ถูกนำส่งไปทั่วศูนย์วิจัยของบริษัท Umbrella Corporation นั่นเองให้เราได้เห็นบ่อยครั้งว่าเราจะได้พบกับ Hunter ในทุกๆ ศูนย์วิจัยที่เราไปเจอในเกม Resident Evil นั่นเอง โดย Hunter Alpha นั้นเราได้พบในฉากของเกม Resident Evil ภาค Zero นะครับ ซึ่งมี Hunter จริงๆที่สามารถต่อสู้ได้เนี่ยมีประมาณแค่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ดรเจมาคัสนะครับได้มีการเก็บ Hunter เอาไว้นะครับเพื่อที่จะส่งมอบไปที่ศูนย์วิจัยของตัวเขานะครับเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ไว้ป้องกันตัวนั่นเองนะครับ เหล่าฮันเตอร์ก็อยู่ยาวมาจนถึงปี 1998 นะครับ แล้วก็ถูกปล่อยออกมาที่ Training School นะครับ เพื่อไปสังหาร Rebecca Chambers นะครับ หน่วยเจ้าหน้าที่ของหน่วย Star นะครับ แล้วก็ตัวละครอย่าง Billy Coen นั่นเอง ในเกมซีภาคที่ 0 นะครับ ฮันเตอร์ไม่ได้มีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ ในหุบเขาอาร์คเล่ที่เป็นแลบใต้ดินของบริษัท Umbrella Corporation ที่หน่วย Star นะครับได้ลอบเข้าไปที่คฤหาสน์ของสเปนเซอร์นั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เหตุการณ์ว่าจะมีเจ้าตัวฮันเตอร์อยู่ด้วยนะครับจนกระทั่งเมื่อผู้เล่นเล่นไปประมาณกลางเกมนะครับจะมีอสุรกายตัวหนึ่งที่สามารถเปิดประตูได้นะครับแล้วมันก็จะเข้ามาสังหารตัวละครคริสและก็จิลวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ฮันเตอร์นั้นมีความสามารถในการโจมตี 1 ครั้งตายได้นะครับ ก็คือการโจมตีโดยใช้มือตวัดของมันนะครับ ฟันคอเหยื่อนะครับจนกระทั่งเสียชีวิตนั่นเอง นอกจากนี้ Hunter Alpha นะครับยังเป็นอีกหนึ่งอาวุธชีวภาพที่ถูกส่งไปที่เกาะซีนานะครับ ในเกม Resident Evil Gun Survivor นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ประสบความสำเร็จของบริษัท Umbrella และก็นำมาพัฒนาต่อเป็นรุ่นอัปเกรดในเวอร์ชัน beta ต่อไปนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ยังมีตัว Hunter R ด้วยนะครับที่ทางวิลเลียมเบอร์กินนั้นได้มีการผสมเชื้อ G ไวรัสเข้าไปนะครับจนกลายเป็น Hunter R Model ขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจอีกหนึ่งตัวครับที่จะมาขัดขวางผู้เล่น แล้วก็ความว่องไวของมันเนี่ยสร้างความกลัวให้กับผู้เล่นได้นะครับโดยเสียงฝีเท้าของมันที่เป็นเสียงกรงเล็บของมันที่พยายามเดินเข้ามาหาเหยื่อนะครับก็ทำให้เรานั้นรู้ได้เลยว่าเจ้าตัว Hunter นั้นกำลังเข้ามาใกล้เราแล้วนั่นเองนะครับนอกจากนี้ในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเป็นแบบเซอร์ไพรส์ในหลายช็อตเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ประสบความสำเร็จของบริษัท Umbrella แล้วก็มีการต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วง เริ่มต้นพัฒนา T ไวรัสเลยนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในการประวัติตัวละคร Hunter Alpha นะครับ สามารถย้อนกลับไปดูประวัติตัวละครของ Hunter Beta แล้วก็ Gamma ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเจ้าตัวประวัติตัวละคร Resident Evil ตัวอื่นนะครับ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ